ต้นอันเนี้ยเหมือนจะกินได้เลยค่ะทุกคนดูดิ นี่เห็นปะ เหมือนมีพี่ท่านหนึ่งเขาอ่าที่เขาไปเก็บมากินน่ะคล้ายๆกับดอกกวางตุ้งอะทุกคนเอามาลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าผัดน้ำมันจิ้มกับน้ำพริกก็ได้เนี่ยอร่อยนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ จะเข้าไปเก็บก็ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกลมากเลยกลัวกลัวเหยียบคองูค่ะทุกคน เนาะดูดิ